เอาละครับผมวันนี้ขอบคุณนัทเด็กคิดมากเลยครับผมใบละ สองพันห้าร้อย นะใบเนี้ยถ้าแบบถ้าแบบไม่ใช้ เอ็ม พี เลยอะ นัทเด็กคิดส่งมาให้เปิดแบบ สิบใบเลยทีเดียว นัทเด็กคิดเขาบอกเปิดทีละใบนะเขาบอกว่าเขาเปิดทีละใบได้ดีมากเลย ผมก็เลยจัดให้ครับผมทีละใบ ฮาจี้ฮาจี้คือใบละพันล้านขึ้นนี่ถือว่าโอเคแล้วครับผม
ซ้ำตัวเราถูกคนยามเหยียด
มันดินนี่ไง ไง โอ้โหเบียร์หกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าเราได้มาดินนี่มานี่เหมือนเปิดได้สามตัวครับผม
ความเหลื่อมล้ำทำเราให้เศร้า
ไอ้เฮียเริ่มเฮียลงแล้วนะเดี๋ยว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 
ไม่อยากแลมองรูปกายแม่เงา แต่คนสวยมี
พันกว่า เอ็ม ครับผมได้อยู่ได้อยู่ ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะผ่านไปครึ่งทางแล้วผม
อยากจะสวย
ไอ้เนี่ยเพิ่งมีปัญหากับเพื่อนมาด้วยเนี่ยเนมาเนี่ยโอ้โห
แล้วใครๆอาจไม่ยามเหยียด
เฮ้ยมึงหลุดมาได้ยังไงวะเนี่ย ไอ้ที่ได้มันนี่นี่เริ่มไม่คุ้มแล้วเหมือนมาเปิดใช้ตัวนี้ ห้าพันล้านเลยกาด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  วู้ฮู้ เก้าร้อยล้านนี่ ขอพันขึ้นขอพันขึ้นดิ โอ้โหถือว่าคุ้ม คุ้มแล้วรายการรายการไว้ ไงไง ผมขอแคปก่อนแคปเลย ทำไมต้องแคป
ฉันแสนเกลียดคนเยาะเย้ยตัวเรา
เย็ดแค่ ได้รายการ
เราให้เศร้า
โอ้โห
ไม่อยากแลมองรูปกายแม่เงา
กองหลังที่ดีที่สุด
คนสวยมีคนรัก
บวกสองเลยป่ะบวกสองเลยป่ะโอ้โหอ่ะครับผมกลับมาต่อที่ top price top สิบนะครับผม นับแต่คิดเขาบอกว่า เฮ้ยเบส มึงนี่มันยอดเยี่ยมกระเทียมดองเหลือเกินจัดให้กูอีกสักหกชุดสิ ผมก็เลยน้อมรับด้วยความยินดีครับผมว่า ผมจัดให้อยู่แล้ว จัดมาทั้งหมดแม็กเลยครับผมหกชุด เริ่มกันเลยครับผม เราจะใช้สูตรเดิมครับผมเปิดทีละใบ คุณลิดหน่อยเถอะ โอ้โหไอ้เหี้ยความระยำมาเกิดแล้ว ออกสตาร์ทไม่ดีนะ
กินข้าวน้ำ
เอาสกูไม่กล้าเปิดต่อเลยเย็ดเงาะ โอ้โห จะทำใจก่อนทำใจก่อน โอ้ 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 ไอ้เชี่ยตำนานต้นตีนเนี่ยใบละร้อยกว่าล้านโอ้โห
ประสา คนป่าคนดง คำลงอาบน้ำน้ำในคลองหน้าล
โอ้ ย เอ้ยสองพันล้านนี่มันชื่นใจหน่อยนะ โอ้โหโค้ชแบน ไปคุมเมืองทองก่อนไป มาอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ยแพ็คนี้แม่งเจ๊งครับ เฮ้ยแต่ความจริงมันใบละร้อยกว่าบาท มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับผมเนี่ยใบละร้อยกว่าบาทมันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม เหมือนเดิมครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับ